ผมศึกษาเครื่องบินขับไล่มา 10 ปีแล้วก็พบว่าเครื่องบินขับไล่ J-20 นั้นไม่ใช่ F-22 หรือว่า F-35 ชาวจีนนั้นภาคภูมิใจในเครื่องบินขับไล่ล่องหน J-20 Mighty Dragon ของตนเองเป็นอย่างมาก เครื่องบินรบเจเนอเรชันที่ 5 นั้นมีจุดแข็งอยู่ที่จำนวนการผลิตอย่างน้อย 250 ลำ และอาจจะมากถึง 500 ลำ ขึ้นอยู่กับการประมาณการต่างๆ มันมีความเร็วพอสมควรและบินได้ไกล มีเรดาร์ AESA หรือ ESA ขั้นสูง และระบบการรวบรวมข้อมูลจากเซ็นเซอร์ในระดับหนึ่ง คล้ายกับของ F-35 Lightning II และมังกรผู้ทรงพลังนี้สามารถบินพร้อมอาวุธร้ายมากมายในโหมดสัตว์ร้ายได้ แต่เครื่องบิน J-20 นั้นอาจไม่ได้มีคุณสมบัติล่องหนอย่างสมบูรณ์ และอาจมีคุณสมบัติหลบหลีกเรดาร์ได้จำกัด คุณภาพการผลิตนั้นก็ไม่ดีนัก เครื่องยนต์ WS-15 ก็ไม่ดีเท่าไหร่ เครื่องยนต์ F119 ของ F-22 นั้นระบบการรวบรวมข้อมูลเซ็นเซอร์ และระบบอิเล็กทรอนิกส์การบินนั้นถูกประเมินค่าสูง และ J-20 นั้นยังไม่เคยผ่านการทดสอบในสภาวะการรบ เครื่องบินรบจีนลำนี้อาจจะไม่ได้พรางตัวดีอย่างที่คิด ความสามารถในการพรางตัวของเครื่องบิน J-20 นั้นเป็นที่น่าสงสัย ผู้ผลิตได้ลดขั้นตอนในการผลิตสารเคลือบพรางตัว และมันไม่สามารถดูดซับสัญญาณเรดาร์ได้ดีเท่ากับ F-35 หรือ F-22 ช่องรับอากาศเครื่องยนต์ทรงสี่เหลี่ยมและปีกเล็กๆด้านหน้านั้นก็เป็นข้อเสียเปรียบสำหรับการหลบหลีกเรดาร์ จีนนั้นอาจจะเลือกความคล่องตัวที่มากขึ้นเพื่อข้อได้เปรียบในการต่อสู้ทางอากาศ โดยแลกกับความสามารถในการพรางตัวนั่นเอง เครื่องบินรบรุ่นที่ 5 ของอเมริกามีช่องรับอากาศความเร็วเหนือเสียงรูปตัว S ที่ไม่มีตัวเบี่ยงทิศทาง ส่วนชาวจีนนั้นก็ผลิตเครื่องบิน J-20 อย่างรวดเร็ว และพวกเขาก็อาจจะทำผิดพลาดในส่วนของแผงที่ไม่ตรงแนวและหมุดย้ำนั้นก็ยังโผล่ออกมาให้เห็น นอกจากนี้ความเร่งด่วนในการนำเครื่องบิน J-20 เข้าประจำการยังเผยให้เห็นข้อบกพร่องในการผลิตบางประการ จีนเร่งนำเครื่องบินขับไล่ล่องหนขั้นสูงลำแรกเข้าประจำการก่อนกำหนดเมื่อปีที่แล้ว โดยใช้เครื่องยนต์ชั่วคราวเพื่อรับมือกับความท้าทายด้านความมั่นคงที่เพิ่มสูงขึ้นในภูมิภาค นั่นหมายถึงว่าขีดความสามารถของเครื่องบินนั้นจะถูกจำกัดอย่างมาก ส่งผลกระทบต่อความคล่องตัวประสิทธิภาพการใช้เชื้อเพลิง รวมถึงความสามารถในการล่องหนที่ความเร็วเหนือเสียง นักออกแบบวิศวกรและช่างเทคนิคชาวจีนอาจผลิต J-20 เร็วเกินไป แล้วก็มองข้ามปัญหาที่ทำให้ไม่สามารถใช้งานจริงได้ในระยะเวลาอันสั้น ท่านสีจิ้นผิงนั้นต้องการเครื่องบินรบยุคที่ 5 ที่มีคุณสมบัติล่องหน และเขาก็ต้องการให้มันเสร็จเร็วๆ แรงกดดันทางการเมืองและความจำเป็นทางทหารทางปัญหาที่มีอยู่กับไต้หวันนั้น ควบคู่ไปกับการพัฒนา F-35 และ F-22 ทำให้ผู้ผลิตชาวจีนพลาดเป้าหมายในระบบสำคัญบนเครื่องบินไป เครื่องยนต์ J-20 มีปัญหามาหลายปีแล้ว เครื่องยนต์เหล่านี้ไม่มีแรงขับหรือสมรรถนะการไต่ระดับเทียบเท่ากับ F-35 และ F-22 โดยเฉพาะอย่างยิ่ง Raptor นั้นอาจทำได้ดีกว่า Mighty Dragon ในการแข่งขันแบบตัวต่อตัว เครื่องยนต์ Turbofan Pratt & Whitney F119 PW100 ใน F-22 นั้นดีกว่า มันช่วยให้สามารถบินด้วยความเร็วสูงโดยไม่ต้องใช้ระบบเผาไหม้เพิ่มเติม ซึ่งจะอาจเหนือกว่า J-20 ได้ด้วย เครื่องยนต์ F119 มอบความคล่องตัวในการบินที่เหนือกว่าด้วยหัวฉีดไอเสียแบบปรับทิศทางได้ 2 มิติที่เป็นเอกลักษณ์ หัวฉีดแบบลู่เข้าและลู่แยกนี้สามารถปรับทิศทางแรงขับได้มากถึง 20 องศาหรือขึ้นลงตามข้อมูลจาก Pratt & Whitney ในทางกลับกันในช่วงแรก J-20 ใช้เครื่องยนต์ของรัสเซียที่มีคุณภาพต่ำกว่ามาตรฐาน และต้องถูกแทนที่ด้วยเครื่องยนต์ WS-15 อย่างไม่สวยงามนัก แม้ว่าเครื่องยนต์ใหม่นี้จะช่วยปรับปรุงคุณลักษณะการบินได้ แต่ก็ยังขาดความแข็งแกร่งและประสิทธิภาพนั้นก็ไม่เทียบเท่ากับเครื่องยนต์ Pratt & Whitney เซ็นเซอร์ซอฟต์แวร์และระบบอิเล็กทรอนิกส์นั้นก็ยังมีจุดอ่อน แม้ว่าจะมีการปฏิบัติภารกิจมาหลายครั้งนับตั้งแต่เปิดตัว แต่การทดสอบก็ประสบปัญหามากมาย เซ็นเซอร์นั้นไม่สอดคล้องกับเครื่องบินคู่แข่งของสหรัฐอเมริกาและรัสเซีย ระดับการรวบรวมข้อมูลจากเซ็นเซอร์ที่เชี่ยวชาญนั้นน่าผิดหวัง การพัฒนาซอฟต์แวร์ของจีนนั้นยังล้าหลังกว่าคอมพิวเตอร์การบินของ F-35 เครื่องบิน J-20 ไม่สามารถอัปเดตซอฟต์แวร์ได้เหมือนกับ Lightning II ซึ่งสามารถรับไฟล์ข้อมูลภารกิจใหม่ๆได้ หลังจากการบินหลายครั้ง เพื่อนำมาเป็นบทเรียนในการรับภารกิจมาใช้ต่อเนื่อง ระบบอิเล็กทรอนิกส์การบินก็มีข้อที่น่าสงสัยเช่นกัน นักบินชาวจีนก็ยังไม่เคยผ่านการทดสอบในสนามรบ สุดท้ายนี้กองทัพจีนไม่มีประสบการณ์การรบจริงอย่างไรก็ตาม พวกเขาก็บินปฏิบัติภารกิจมากมายเพื่อรุกล้ำเขตของไต้หวัน ซึ่งเป็นการจำลองสถานการณ์จริง แต่ก็ยังไม่เคยมีนักบินจีนคนใดถูกยิงใส่ในสถานการณ์เหล่านี้ นักบินอเมริกันนั้นได้รับการฝึกฝนมาดีกว่าในแบบฝึกหัดที่สมจริงกว่า นอกจากนี้ J-20 ยังขาดปืนใหญ่ประจำเครื่อง ซึ่งอาจเป็นจุดอ่อนในการต่อสู้ระยะประชิดหรือว่า Dogfight จีนไม่ได้ทำสงครามมาตั้งแต่ปี 1979 ซึ่งเป็นการสู้รบภาคพื้นดินระยะสั้นกับเวียดนาม แน่นอนว่านักบินจีนมีความมุ่งมั่นสูง มีขวัญกำลังใจและมีความรักชาติอย่างมาก แต่สิ่งนี้อาจไม่เพียงพอที่จะรับประกันความสำเร็จในการรบ จึงต้องให้ฝ่ายอเมริกันได้เปรียบในการทดสอบการรบต่อไป